ก็ถือว่าเป็นอันสำเร็จแล้วนะคะอ่อมหอยนะคะ หรือว่าแกงหอยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เทลงเลยนะคะ โอ้โห นะคะ เมนูอ่อมหอยนะคะ เมนูอ่อมหอยนะคะ อ่อมหอยน่ากินมากเลยนะคะ นะคะ เมนูอ่อมหอยของแซ่บบ้านเรานะคะอีสานบ้านเรานะคะช่วงนี้นะคะ อ่อมหอยสุดยอดนะคะ ก็คลิปนี้ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ตีนะคะทุกคนก็กลับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมัทุกคนนะคะสวัสดีทุกท่านสวัสดีทุกกำลังใจนะคะวันนี้ตีจะพาทุกคนมาทำอ่อมหอยหรือว่าแกงหอยนะคะแกงหอยขมหรือว่าหอยจูบนะคะตัดก้นจูบปากนะคะ นี่ค่ะ หอยขมนะคะนี่ค่ะซื้อมาถุงละ20 บาทนะคะซื้อมา3ถุง3ถุง60 บาทแต่ว่าไม่ได้ทำหมดหรอกค่ะแบ่งลงแบ่งไว้ด้วยนะคะเนี่ยค่ะวันนี้ก็จะมาทำแกงหอยขมให้กินนะคะทุกคนมากินด้วยกันนะคะวันนี้จะมาทำแกงหอยขมนะคะมีเมนูพิเศษยังไงคือส่วนประกอบหรือว่าการทำมีอะไรบ้างเดี๋ยวจะแนะนำทีหลังนะคะตอนนี้มาต่อยหอยกันก่อนนะคะ ตอนนี้มาต่อยก้นหอยออกก่อนนะคะถึงจะกินได้นะคะถึงจะจูบได้นะคะ ถ้างั้นจูบไม่ออกนะคะ
ถ้าไม่ต่อยก้นออกก่อนนะจูบไม่ออกเลยนะคะนะคะทุกคนมาต่อยหอยช่วยกันเลยนะคะมาต่อยก้นหอยออกช่วยกันเลยนะคะ แล้วก็เอาก้นหอยออกก่อนนะคะ ก้นหอยต้องต่อยให้ก้นออกนี้เลยนะคะ ระวังต่อยระวังมีดปักมือนะคะทุกคนนะคะ ตัดก้นออกนะคะมันถึงจะกินได้นะคะ ไม่งั้นต้องเอาไม้จิ้มเอานะคะจูบไม่ออกนะคะ การต่อยหอยแล้วก็น้ำที่หอยแล้วก็เกลือใส่ด้วยนะคะ ต่อยเรื่อยๆนะคะทุกคนต่อยทีละหน่วยนะคะต่อยทีละหลายหน่วยไม่ได้นะคะ ต่อยทีละหลายหน่วยไม่ได้นะคะต่อยหอยต้องต่อยทีละหน่วยนะคะ ต่อยทีละหน่วยละหน่วยนะคะน้ำที่เราหอยที่เราต่อยไว้ก็เราก็เอาเกลือใส่ไว้ด้วยนะคะเกลือใส่ไว้นะคะหลังจากนั้นเราก็ไปล้างนะคะหอยก่อนจะมาต่อยเราก็ไปล้างเอาขี้เถ้าหอยออกขี้เถ้าติดกับหอยออกก่อนนะคะก็คือตีล้างมาเรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากเราต่อยเสร็จเราก็ไปล้างอีกนะคะ สูตรนี้ตีสูตรของตีคืออ่อมหอย ไฟแห้งโพด
แกงมันคือกันเอาเลยนะเมื่อวานนี้ มันเลย
ใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนใกล้จะเสร็จเรียบร้อยแล้ว การต่อยหอยของเรานะคะเสร็จแล้วเราก็เอาหอยไปล้างอีกนะคะถึงจะเอามาอ่อมได้นะคะเอามาแกงได้นะคะ ก็คือก้นหอยที่เราต่อยออกนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะหอยที่เราต่อยออกมาแล้วนะคะตรงนี้นะคะก็คือเอาไปล้างนะคะตอนนี้
ก็เครื่องปรุงมันมีอะไรบ้างเดี๋ยวตีมาแนะนำนะคะทุกคนนะคะ ก่อนที่ก็ขาดไม่ได้คือทำอ่อมหอยก็คือขาดหอยไม่ได้นะคะ นี่ก็เป็นหอยที่เราต่อยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ย ต่อยก้นเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มานี่จะเป็นผักนะคะ ก็คือผักแมงลักหรือว่าผักอีตู่ลาวนะคะ นี่ค่ะใบแมงลัก แล้วก็สูตรตีก็คือใส่ใบนางเลิศนะคะหรือว่าใบบัวชมพูนะคะ ใครเคยกินบ้างคะนี่ค่ะ อ่อมหอยใส่ใบบัวชมพูนะคะ ปกติเขาจะใส่ ผักปังนะคะ ผักปังนะคะ ผักปังก็อร่อยไม่ต่างกันนะคะ ถ้าใส่ใบบัวชมพูมันจะมีกลิ่นหอมของใบบัวชมพูนะคะ ก็ อร่อยต่างกันนะคะหรือว่าแซ่บก็ต่างกันนะคะ แล้วก็มีนี่ ใบมะกรูดนะคะ หัวหอมที่ซอยเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ กระเทียม นี่ก็จะเป็น ข่านะคะ กับบักพริกนะคะ บักพริกที่เราก็จะตำใส่นะคะที่ขาดไม่ได้คือนะคะ น้ำปลาร้านะคะคน น้ำปลาร้าค่ะ ก็คืออ่อมหอยก็ใส่น้ำปลาร้านะนัวๆเลยนะคะ ใส่น้ำปลาร้านัวๆนะคะ อ่อมหอยวันนี้นะคะ ก็เราก็มาตำเครื่องกันเลยนะคะ ทุกคนนะคะ ลืมแนะนำไปข้าวแช่หรือว่าข้าวเบื่อนะคะข้าวเบื่อนี่ขาดไม่ได้นะคะแกงหอยนะคะถ้าขาดนี่โอ้ยไม่เป็นแกงหอยนะคะนี่ค่ะข้าวเบื่อนะคะก็มาตำก่อนอื่นหมดเราก็มาตำตะไคร้ก่อนนะคะตะไคร้กับบักพริกก่อนนะคะข้าวแช่ไว้ตำทีหลังนะคะ คราวนี้เราก็มาตำ ตะไคร้กับบักพริกก่อนนะคะลงเลยนะคะ เราก็ตำเลยนะคะ ตะไคร้กับบักพริกนะคะ
มีตีทำนะคะไม่ใช่พี่กบอ้วนทำนะคะ ถ้าเป็นอาหารแบบนี้ตีเป็นคนทำค่ะไม่ใช่พี่กบอ้วนทำนะคะ จากนั้น เราก็เอากระเทียมหัวหอมใบมะกรูดลงใส่ตำกันใส่ตำเลยนะคะ เป็นกระดุมกระเด็นไปทั่วทีเลยนะคะ แรงตีไม่เหมือนแรงพี่กบอ้วนนะคะแรงผู้หญิงตำนะพี่กบอ้วนตำต่อเดียวก็แหลกละเอียดแล้วตีตำเลยกว่าจะแหลกนะคะกว่าจะละเอียดนะคะ การตำเครื่องก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะคะ ก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยนะคะตำเครื่องนะคะเครื่องจะอ่อมหอยนะคะ
ก็มาคั่วหอยกันก่อนนะคะ ทุกคนนะคะ แล้วก็เอาหอยลงเลยนะคะ เอาหอยลงคั่วก่อนนะคะ เอาหอยลงคั่วก่อนนะคะ ก็คือเราคั่วหอยก่อนนะคะ คั่วหอยก่อนนะคะ
Ôi,
หอยลงแล้วต่อมาแล้วก็เอาเครื่องปรุงลงผัดใส่กันเลยนะคะ เครื่องปรุงลงผัดใส่กันเลยนะคะใส่กับหอยเลยนะคะ จากนั้นเราก็เอาพวกนี้ไปตำ ข้าวเบื่อหรือว่าข้าวแช่ที่เราแช่ไว้นะคะ คนให้เข้ากันนะคะ จะเป็นลักษณะนี้นะคะ เข้าเตาถ่านเหมือนเดิมนะคะ เตาไฟก็ใช้เตาถ่านนะคะ ข้าวบ้านๆนะคะ การทำก็แบบบ้านๆนะคะแต่อร่อยนะคะ ก็ผัดให้เข้ากันเลยนะคะ ทิ้งไว้ก่อนนะคะ ก็ไปตำข้าวแช่ก่อนนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็มาตำข้าวแช่ก่อนนะคะ
เอาแต่แซ่บ
คนนะคะ เรา ตำข้าวแช่เสร็จแล้วก็ข้าวแช่มาลงเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็เอาผงชูรสลงเลยนะคะ ผงชูรสนะคะ อันนี้คือผงชูรสนะคะทุกคนนะคะ ผงชูรสลงเลยนะคะ พอแล้วแหละ ลงอีกนะคะ จะได้อร่อยนัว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 นะคะ ทีนี้ก็เป็นน้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้าลงเลยค่ะ แต่ ลงนะคะ น้ำปลาร้าลงเลยนะคะ น้ำปลาร้านัวๆ กับข้าวเตาไฟก็เป็นอย่างนี้นะคะ ต้องมีควันบ้างนะคะ <laughs> ต้องมีควันบ้าง มีควันบ้างนะคะทุกคน คนเข้ากันเลยนะคะ เครื่องปรุงไม่มีอะไรเยอะนะคะก็แค่ผงชูรสกับน้ำปลาร้าแค่นั้นนะคะ อันนี้ก็คือน้ำ ข้าวแช่ที่เรา ตำสำเร็จแล้วนะคะ ก็เทลงเลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ก็คนเรื่อยๆนะคะ ถ้าไม่คนเรื่อยๆข้าวเบือหรือว่าข้าวแช่จะติดก้นหม้อนะคะ คนไปเรื่อยๆ จนกว่าข้าวจะสุกนะคะ ข้าวสุกแล้วเราก็เอาผักลงแล้วก็ซีมเลยนะคะซีมให้พอดีแล้วก็ปรุงเลย ฝาหม้อปิดไว้นะคะ ก็มาดูด้วยนะคะ เดี๋ยวมันคนนะคะไม่งั้นข้าวแช่จะ ข้าวเบือจะติดก้นหม้อนะคะ สุกว่าข้าวสุกแล้วเราก็ซีมแล้วเราก็ผักลงเลย ชิมดูก่อนนะคะ จางนิดนึงนะคะ ปลาร้าลงเลย คราวนี้เราก็เอาผักลงนะคะ นี่ก็ ใบบัวชมพูนะคะ แล้วก็นี่ก็เป็นใบแมงลักหรือว่าผักอีตู่นะคะลงเลยค่ะ คนเลยนะคะ คนให้เข้ากันเลยค่ะ ก็ถือว่าเป็นอันสำเร็จแล้วนะคะอ่อมหอยนะคะ หรือว่าแกงหอยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็หลังจากนี้เราก็ เทกันเลยนะคะ ทุกคนนะคะเทเลยนะคะ นะคะ เทลงเลยนะคะ โอ้โห นะคะ เมนูอ่อมหอยนะคะ เมนูอ่อมหอยนะคะ อ่อมหอยน่ากินมากเลยนะคะ นะคะ เมนูอ่อมหอยของแซ่บบ้านเรานะคะ อีสานบ้านเรานะคะช่วงนี้นะคะ อ่อมหอยสุดยอดนะคะ ก็คลิปนี้ ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ตีนะคะ ทุกคน อย่าลืมกด subscribe นะคะคลิปนี้ตีขอจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ คลิปปินเป็นคลิปต่อไปนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้เลยนะคะ ต่อยก้นจูบปากนะคะ ขอบคุณมากนะคะ